สำหรับโครงการวันนี้อันนี้ใส่เสื้ออะไรคะเนี่ย
เสื้อวาวชาริตี้
เป็นเสื้อ WOW Charity มีกันหรือยัง แล้วทำไมไม่ใส่มาน้องเงินใส่ ใส่มาโอ้โห เดี๋ยวอันนี้ให้พิเศษเลยแต่นี้เอามาใกล้ๆเดินหน้านิดนึงจะได้ถ่ายรูปกันใช่ไหมเบียดเบียดมาทางนี้นิดนึงทางนี้นิดนึงน้องเงินมาทางนี้นิดนึง โอเคโอเคพี่ไก่ขอด้านข้างแล้วกันไม่เป็นไรมีความรู้สึกอยู่ตรงกลางแล้วมันตื่นเต้นไงไม่รู้อะนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นับหนึ่งถึงสามแล้วเราจะคุยกับน้องนะน้องจะมาโพสท่าเลยเงินกับออกัสเต็มที่เลยให้แฟนคลับถ่ายรูปหนึ่ง สอง สามหมดเวลา จะจะร้อนไหมล่ะจะร้อนอ่ะเอามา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  หนึ่งสอง สามหมดเวลา พอแล้วเดี๋ยวเราคุยกันแต่อ่ะอ่ะออกัสกับเงินหันเฉียงทางนี้นิดหนึ่ง หนึ่ง สอง สามหมดเวลาเดี๋ยวให้ลงถ่ายเดี๋ยวให้ลงถ่ายเดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวให้ถ่ายโอเคขออนุญาตยืนตรงกลางเหมือนเดิม ทีนี้เรามาคุยกันนิดนึงนะคะสำหรับงานนี้ WOW Magazine นะคะกับงาน WOW Charity เรามาถามน้องกันก่อนดีกว่าว่านะคะรู้ไหมเงินถามน้องเงินก่อนดีกว่าผู้กล้าในความรู้สึกหรือความรู้ไอ้ตอนนี้น้องเงินรู้ว่าว่าผู้กล้าที่อยู่เบื้องหลังความจริงคือใครอ่าสำหรับโครงการนี้
ก็น่าจะเป็นพี่ๆทหารที่อยู่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
อือหือออกัสล่ะ
ก็พวกพี่ๆอาสา
โฟกัสใกล้ๆออกัสใหม่ใกล้ๆ
ก็พวกพี่ๆอาสาสมัครต่างๆด้วยครับ
ใช่ไหมเขาเหล่านี้ทำงานหนักถูกปะ
ครับ
เคยเคยเคยได้สัมผัสกับพี่ๆทหารหรือผู้กล้าพวกนี้บ้างไหม
เอออยากสนใจอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ครับยังไม่เคย
ยังไม่ค่อยได้เจอกันเนอะอนาคตอยากเป็นทหารไหม
เออ
ออกัสไง
เออก็
เอาละเอาละ
อยาก
นะคะ
ให้กำลังใจเขามากกว่า
อ๋อเป็นคนให้กำลังใจมากกว่านะคะก็คือผู้กล้าอย่างที่น้องเงินและก็น้องออกัสบอกผู้กล้าที่อยู่เบื้องหลังความจริงของเรานี้ก็คือพี่ๆอาสาสมัครนะคะหรือว่าพี่ทหารหารที่ที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนอะเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้ว WOW Charity คราวนี้ต้องบอกว่า ถ้าสมมติว่าเงินจะเชิญชวนพี่ๆเหล่านี้ กับโครงการนี้ WOW Charity เนี่ยน้องเงินจะบอกเขาว่ายังไงว่าให้มาร่วมสนับสนุนโครงการนี้เออ
นี่ไงเสื้อ
เออ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสองสไตล์
เอออ่ะและและออกัสเดี๋ยวก่อนตอนนี้อ๋อเงินกับออกัสใส่ลายเดียวกันอ่ะมันจะมีลายนี้ด้วยนะคะถ้าเป็นออกัสจะจะใช้คำหวานๆยังไงเชิญชวนให้ทุกคนร่วมสนับสนุนโครงการนี้ออกัสเต็มที่เลยลูกเต็มที่
ก็
ไฟเขียวเต็มที่
ก็เพียงซื้อเสื้อนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็สามารถช่วยสมทบ ทุน
ใช่
ค่ะ
ได้แล้วนะครับ
แล้วแล้วออกัสจะมีอะไรแถมพิเศษไหม
เอ่อ
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามออกัสไม่ได้ถามแฟนคลับออกัส
ครับ
มีมีอะไรพิเศษไหมออกัสเดี๋ยวผมหยิบเสื้อให้เลือกไซส์ใช่ไหม
ครับผม ส่งไปถึงมือเลย
โอเค เงินเกทับเงินจะมีอะไรให้กับแฟนคลับ เดี๋ยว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 เช่นกัน ถามเงินไม่ได้ถามแฟนคลับ
ก็คงเป็นเหมือนออกัสครับก็ ให้กับมือเลยฮะ
นี่เงินเวลาเธอตอบเวลาเขาจำแม่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องสองคนจะลงไปก็คืออันนี้น้องๆเชิญชวนเนาะช่วยกันซื้อเสื้อตัวเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเงินไม่ต้องทอนก็ได้เราร่วมทำการกุศลเนาะ
ครับ
เสื้อเสื้อมีมีไซส์อะไรบ้างอะเงิน ทุกไซส์
ใช่ครับทุกอันเลย
เงินใส่ไซส์อะไร
ไซส์ M ครับ
อ่าน้องออกัสไซส์อะไรลูก
ไซส์ L ครับ
อ่าเป็นนัยยะเป็นนัยยะบอกเป็นนัยยะบอกเฮ้ยทำไมสองคนนี้ใส่เสื้อกับกับที่นี่กันเลยว่ะ
ใช่ครับ
ไซส์ M เหรอจริงอ่ะไซส์ L เหรอ
ไม่ไม่แน่ใจ น่าจะ L นะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าลองลองหันดูให้หน่อยสิอ่า ตกลงไซส์อะไร
L
ไซส์ L ครับ
เอาเหรอ แหมชอบเลยสิ โอเคและสำหรับโครงการนี้ต้องบอกว่าเออมีอีกกิจกรรมในเงินเงินอ่านตรงข้างบนสิ
พรางหน้าไม่พรางน้ำใจ
ค่ะ เออในความนั่นน่ะสิออกัสรู้ไหมตรงนี้คืออะไร
อะไรอะพี่
อะไรอะพี่
ฮะ แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยโอเคพางหน้าไม่พางน้ำใจนิดนึงคือเงินคืออย่างนี้บางทีเราไม่ได้ซื้อเสื้อหรือเราได้ข่าวเนี่ยเราก็อยากให้สมมติว่าวันนี้เงินกับออกัสใส่เสื้อตัวนี้เสร็จแล้วทำไงถ่ายรูป เนาะใช่ไหมเงินมี Facebook มีไออินสตาแกรม
ครับ
ออกัสก็มีใช่ไหมคะ
มีครับ
แล้วก็อัพรูปของเราที่เราใส่เสื้อตัวนี้แหละหรือมาร่วมกิจกรรมกับ WOW Charity ลงใน Facebook Instagram ตรงนี้แหละทุกๆคนแฟนคลับของเงินและออกัสก็ได้ช่วยกันส่งต่อเรื่องราวดีๆร่วมการกุศลในครั้งนี้ อัพลงหรือยัง
อัพแล้วครับ
จริงอ่ะอ้าวติดตามยัง
จริง อย่าลืมอัพกันนะ
เบาๆแสดงว่า
กลับบ้านไปอย่าลืมอัพกันนะ
เงิน อ้า
ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
อัพยังอัพยัง
น่าจะยังครับ
อ้าวอ้าวยังอัพเลยอันนี้เราเรียกว่ากิจกรรมพางหน้าไม่พางน้ำใจเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ
ใช่
ก็อย่าลืมไหนเอ่อเงินลองเชิญชวนว่าทุกคนพางหน้าไม่พางน้ำใจกันหน่อยสิ
ก็อย่าลืมซื้อเสื้อมาแล้วก็ถ่ายรูปลง Instagram Facebook แล้วก็โซเชียลต่างๆนะครับพี่
นะ ของเรานะไม่ใช่มาอัพลงของน้องเงินนะ อ่ะแท็กได้ถูกป่ะ
ได้ครับ
แท็กมาได้อ่ะเอาการเชิญ
ครับก็แท็กออกัสด้วยก็ได้ครับ
ผมว่าถ่ายทั้งคู่เลยดีกว่าพี่
ไม่ค่อยจะ อันแน่ ที่ยืนผิดที่ไหมเนี่ยตกลง โอเค โอเค แหมเราอยากโอเคค่ะเราตามใจแฟนคลับมาถึงข้อสุดท้ายกันนิดนึงดีกว่า ออกัสกับเงินรู้ไหมว่าทำไม WOW Charity คราวนี้เขามีชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นชื่อภาษาไทยว่า Behind the Truth แด่ผู้กล้าที่อยู่เบื้องหลังความจริงในความคิดหรือความเข้าใจของเงินและออกัสคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้คำนี้หรือคอนเซ็ปต์นี้ เออ
อ๋อ
ใช้อะไรก็ได้ไปสร้างโรงเรียนก็ได้แต่โรงเรียนที่ยิ่งใหญ่แต่ทำไมต้องเป็นแด่ผู้กล้าที่อยู่เบื้องหลังความจริง
ครับก็
เออ
เหมือน อย่างทุกวันเนี้ครับเราอยู่กันอย่างสุขสบายครับก็เพราะ
ค่ะ ใช่
พี่ๆ
อ่า
อาสาสมัครพี่ๆทหารทุกคนนะครับแบบ
ทหาร อือหือ
เขายอมลำบาก แบบเพื่อให้ทุกคนในประเทศทุกคนนะครับสบาย
อ่า
อืมใช่
ครับ
เนาะ
ครับ
เขาก็เลยเลือกที่จะเป็นใช้คำว่าแด่ผู้กล้าใช่ไหมคะแล้วในส่วนของเงินล่ะคะ
ครับ
ก็ ที่เราอยู่สบายจนถึงทุกวันนี้เพราะพี่ๆทหารที่คอยดูแลประเทศของเราที่อยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็จะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่
อือหือ
สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปสืบค้นหาอ่าสืบค้นดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างต่างๆอ่า
ใช่ อือหือ โอ้ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อื
พวกนั้น ใช่ครับ พวกนั้นเขาก็เรียกก็คือผู้กล้า
ม ใช่ โอ้ เชื่อไหม ตบมือให้ผู้กล้าเหล่านี้หน่อยนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นที่มาที่ไปที่แขกเสริมก็คือผู้กล้าที่อยู่เบื้องหลังความจริงต้องขอบอกว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์หรือที่พี่ทหาร เขาเป็นหน่วยงานแรกๆเช่นเราเกิดเหตุร้ายบึ้มกันที่